ย ทรงห่วงใยด้วยน้ำพระทัยของพระราชา สืบขัตติยสันตติวงศ์จักรี ต่อพระผู้มีองค์พระราชบิดา ทรงยึดมั่นจะปกครองไทยทั่วลา ด้วยธรรมราชาเหล่าอาณาสุขี สถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เป็นพระชายาพระอัครมเหสี ดำรงพระยศพระบรมราชินี ในราชวงศ์จักรี 4 พฤษภา 2562 ดังแสงทองส่องอารามงามสม เอกอุดมสุขุมสง่าชาตรี เสด็จถิ่นไหนไพร่ฟ้าต่างเปรมปรี ได้ยนต์บารมีศรีบุญญาประชากร ทรงคุณรอบด้านการทหารชั้นครบ ขับเครื่องบินรบทรงผ่านจบทุกขั้นตอน ปฏิบัติการบ้านหมากแข้งเมื่อก่อน โดดคอปเตอร์ร่อนสู่คอมมิวนิสต์องอาจ ด้านการแพทย์สาธารณประโยชน์ ได้ทรงโปรดสร้างโรงพยาบาลยุพราช การศึกษาทรงพระราชานุญาต ตั้งโรงเรียนอนุราชอนุบาลพิเศษ ถิ่นกันดารทรงประทานสวนสัตว์ พระองค์รับราชูปถัมภ์ทุกเขต เชื่อมสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศ ทั้งงานเกษตรหว่านดำไทยเกี่ยวมากพะโล พระองค์ทรงเป็นพุทธมามกา ทรงผนวดพระฉายาวชิราลังการโน ปฏิบัติวัดขอธรรมสัมพุทโธ น้อมนำมโนในศาสนาด้วยศรัทธา ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ ให้ดำรงสมเด็จพระสังฆราชา องค์ที่ 20 วันที่ 12 กุมภา ปี 2560 เป็นคู่บุญบารมี อุ่นไอรักจิตอาสาทำความดี ให้เรามีความสามัคคีกันทุกคน ได้พัฒนาฝึกอาชีพให้ชุมชน เพื่อเราทุกคนได้อยู่ดีกินดี อีกมากมายพระองค์ได้ทรงราชกิจ ทรงใกล้ชิดเหล่าอาณาประชาชี พระสกนิกรร่วมแส่ซองสาธุดี ขอพรคุณพระศรี รัตนตรัย ให้พระองค์ทรงพระ เจริญ